มองคนมีความรัก มองไปก็ยังยิ้ม ในใจเขาคงอิ่ม อิ่มไปด้วยรัก รักที่ให้กัน ในตาเริ่มมีน้ำ ซึมซึมอยู่ในนั้น และใจเริ่มไหวหวั่น ไม่เคยมีวันของฉันสักที ดอกไม้ละลานตา ที่เขาให้กันในวันนี้ แต่ฉันไม่เคยมี กี่ปีก็เป็นอยู่อย่างนั้นสุขสันต์วันแห่งความรัก ให้ใครต่อใครเขา สุขสันต์วันแห่งความเหงา ให้เราที่ต้องเดียวดาย วันนี้ เป็นอีกปีแล้ว Bad Valentine ที่ยังต้องหายใจ ทิ้งมันไปอีกวัน ในคนหมื่นพันล้าน คงมีคนที่เหงา และเป็นเหมือนเหมือนเรา ปลอบใจตัวเองได้ทุกที ดอกไม้ละลานตา ที่เขาให้กันในวันนี้ แต่ฉันไม่เคยมี กี่ปีก็เป็นอยู่อย่างนั้น สุขสันต์วันแห่งความรัก ให้ใครต่อใครเขา และสุขสันต์วันแห่งความเหงา ให้เราที่ต้องเดียวดาย วันนี้ เป็นอีกปีแล้ว Bad Valentine ที่ยังต้องหายใจ ทิ้งมันไปอีกวัน เกลียดความเหงาณจุดนี้อยากผ่านพ้นไปสักทีเกลียดวันนี้ไม่รู้ทำไม No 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 สุขสันต์วันแห่งความรัก ให้ใครต่อใครเขา สุขสันต์วันแห่งความเหงา ให้เราที่ต้องเดียวดาย วันนี้ เป็นอีกปีแล้ว Bad Valentine ที่ยังต้องหายใจ ทิ้งมันไปอีกวัน อีกวัน อีกวัน มันเป็น Bad Valentine มันเป็น Bad Valentine อีกวัน